เฮ้ยเดี๋ยวหยิบมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพอช่องของบ่าวนิลลงพุงนะครับ นี่ครับมายามด่างแล้วพี่น้อง ตัวแรกครับ
ทำไมใครนี่
ตัวแรกแข้งมันครับตายไป
ยัง
โอ้เป็นไงครับพี่น้อง มันนี่มันหมานพี่น้องมันหมาน โอ้ถั่วพี่น้องตัวบักเงี้ยครับตัวบักเงี้ยเดี๋ยวเอาไปใส่เน่าไว้กันครับพี่น้อง อย่า คุณครับ โอ้ใหญ่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทย โอ้เห็นไหมครับพี่น้องดินดอยเยอะ โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอดเพียลาบลาบลาบมาแรง เมืองครับผลครับกำลังไหลด่างครับพี่น้อง เดี๋ยวมีตัวต่อไปครับเดี๋ยวนี้มีตัวต่อไป เมืองครับผลทิวทัศน์ ข้างทางครับพี่น้อง ผลครับได้อีกแล้วครับพี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เดี๋ยวซูมไปเบิ้งครับซูมไปเบิ้งใกล้ๆพี่น้อง เอาละครับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ปนาสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมครับนี่ครับหาอยู่หากินก็ครับบ่าวอีสานนะครับเนาะอยู่ไซเฮากะ หาอยู่หากินครับพี่น้องโบตายครับ นะครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับบ๊ายบาย